อมมือด้วย คือมาตสาภะโตยะถาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมวัน อาวุธิติตาพุทธสังโฆสุติสัมปิตุปตุสัมปิตุปตุสัมปิตุวาจันตุวารังธรรมดาปาตุมุตาสุติตุวังโลวังวัตุนาสาตุธรรมสนังกโล อายัมปทันตาธรรมสนังกโลยัมปทันตาธรรมสนังกโลยัมปทันตาสาธุภาสาปะปะธนายังพระเจ้าใหญ่ตลาดปกปักรักษาเด็กชายอิทธิพลสมเขต เขตปรินเกิดวันที่พระราชบดีที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกวันนี้ทำบุญคล้ายวันเกิดขอพรพระเจ้าใหญ่ตามพุทธธรรมจักรวัตธรรมจักรวัตสังฆจักรวัตมาตรฐานหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยสัพพะเคราะห์สัพพะเจ็บสัพพะทุกข์สัพพะตายจริยสัพพะตายจริยโสสัพพะตายจริยโสตาโหตุสัพเพปุปาติโนตาวตาสัพพตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ ตัวตุสัมปทัง คุณที่จะมาที่รังดาพระโปรดพระเจ้าใหญ่ปกปักรักษาคุ้มครองหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยสัพพะเคราะห์สัพพะสาธุ อ่าตรงนี้เนาะตัวตูเข้ามือนะ สิ่งที่จะมหาเป็นนางดาพระโปรดพระวันตุพระเจ้าใหญ่อินตาปกปักรักษาคุ้มครองหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยยังรู้หายเกอไว โตแข้งโตขาโตสติปัญญาเรียนหนังสือเก่งๆเป็นที่พึ่งของพ่อแม่พระสุทธิสัมปติสามิตัวปู่ปัดกับปัญญา ปัญญาเรียนหนังสือเก่งๆเป็นที่พึ่งของพ่อแม่พระสุทธิสัมปติสามิแล้วปู่ปัดกับปัญญา
เขียน
อ่าดูครับเด้อ
ครับ
ครับอ่าเสร็จแล้ว
หยอดเลยหยอดทุกตู้เลย หยอดเลยลูก หยอดอีกลูก ไม่ใช่เสียงเซียมซีเหรอ นี่ไง อาสาธุ
ออกมา ออกมาก่อนออกมาก่อน ออกมาก่อน
อ้าวได้เบอร์ไหน เลขที่สิบสี่อ้าวเอาออกมาสิบสี่โอ้ตรงวันเกิดพอดีเลย เอาไปมาใบหนึ่ง เอาดึงออกมาหนึ่งใบ เอาออกมาออกมาก่อน
อ่านตรงไหน
เอาเงินออกมาเออ
อ่านตรงไหน
นี่ไง ไหนอะใบที่สิบสี่ นี่ อ่านได้ไหม ไปหยอดให้ครบ นี่ไงลูก หมดเลยนี่ ให้น้องด้วยน้องก็จะหยอดเหมือนกัน ให้น้องหน่อย เอาน้องน้อง น้อง ไม่รู้เรื่องเลยน้อง นี่ อ่ะนี่ นี่ไง นี่หยอดหยอดเลย อืม
หยอดทั้งหมด หยอดให้หมด
หนุ่ม หยอดทุกตู้ อืมหยอดไปเลย
รวยรวยร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้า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 น
อธิษฐานกันอธิษฐาน อธิษฐาน
อยากได้อะไรอธิษฐานแล้วก็เป่า
อธิษฐานพนมมือด้วย อืม
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งขอให้ได้ของเล่นในวันต่อมา
โอ้ อ้าวเป้า
แล้วเข้าบ้าน
ตัดให้ขาดเลยชับ
ทุกตัดโศกตัดโรคตัดภัย
ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
กดลงไปข้างล่าง
จะไม่ออก
กดลงไปข้างล่าง กดลงไปข้างล่าง
โอ้การตัดแบบโหด
โอเค
จะได้กินไหมเนาะ เยี่ยมเลย
ครึ่งให้มันได้ครึ่งให้มันได้ครึ่ง
เยี่ยมเลยไปหนึ่งสองสาม อืมคนเปิดก่อน สุดยอด
เอามือหนึ่งจับนี่มือหนึ่งจับอันนี้เออ
โอ้เค้ก ตอนนี้หน้าอะไรไม่รู้หน้าเละโอ้การหั่นเค้กโหดมากเลย
เค้กมันแข็ง
เอาอีกหนึ่งคำครับ หนึ่งคำสำหรับ
โอเคมามาแม่ช่วยโอ้ย
อีกหนึ่งคำครับสำหรับอ้วนครับ